ถือว่าเป็นข่าวที่ร้อนแรงในตอนนี้ จากเวทีประกวด ชายงามลาว 2022 หลังมีแจ้งการอย่างเป็นทางการสั่งปลดและยุติทุกกิจกรรม และทุกการเคลื่อนไหวของ Top3 Mister Laos 2022 วิไล จูมมณีวงศ์ที่เพิ่งจะได้รับตำแหน่งเมื่อไม่นานมานี้ ก็คือทางต้นสังกัดเจ้าของเวที สั่งปลดอย่างเป็นทางการ ซึ่งรายละเอียดนี้ดังนี้ 1 วิไลไม่ยอมเซ็นสัญญา 2 คัดค้านต่อการแนะนำของทีมงาน และใช้คำพูดไม่เหมาะสมต่อทีมงาน 3 สั่งเงื่อนไขต่อรองเปอร์เซ็นต์ของการรับงาน 4 ตัดสินใจเรื่องต่างๆด้านการโฆษณา และการวางแผนด้านภาพลักษณ์เองแบบพลการ ดังนั้นเลยได้ทำการสั่งปลดตำแหน่ง ยุติหน้าที่ของวิไล จูมมณีวงศ์และขอคืนสายสะพาย ส่วนเงินรางวัลได้มอบให้วิไลเต็มจำนวน ส่วนตำแหน่งดังกล่าวจะมอบให้ผู้ที่มีเงื่อนไขพร้อมปฏิบัติหน้าที่แทน